สำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับธรรมะเลย ก็จะต้องเริ่มจากการที่ว่าเข้าใจจุดประสงค์ของการศึกษา ว่าที่ศึกษาศึกษาเพื่ออะไร เพื่อเข้าใจธรรมะเพื่ออะไร เพื่อละความไม่รู้ เพราะความไม่รู้จึงทำให้เข้าใจผิดเห็นผิด ซึ่งการที่เห็นว่ามีสัตว์บุคคลมีตัวตน และก็ยังมีความเห็นผิดเรื่องอื่นๆสืบเนื่องจากความเป็นตัวตนอีกมากมาย นั่นก็แสดงเห็นว่าศึกษาเพื่อละความไม่รู้ มีหิริมีโอตตัปปะในความไม่รู้นะคะ ไม่ใช่ว่าต้องการรู้อย่างนั้น ต้องการรู้อย่างนี้ ต้องการรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ นั่นคือศึกษาแบบชาวโลก เพราะฉะนั้นถ้าศึกษาธรรมะก็คือศึกษาสิ่งที่มีให้เป็นความเข้าใจเพิ่มขึ้น เพื่อละคลายความไม่รู้ และก็จะรู้ได้เลยนะคะว่าความไม่รู้ของเรายิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ามากแค่ไหน เพราะฉะนั้นผู้ที่จะกล่าวเรื่องความไม่รู้ได้ คือผู้ที่รู้ว่าไม่รู้แค่ไหน แค่เห็นเนี่ยนะคะ ไม่รู้ความจริง เรื่องราวต่างๆทั้งวันจากสิ่งที่เห็นหรือเปล่า ตั้งแต่ตื่นจนหลับค่ะ ทะเลชื่อ ทะเลภาพ โอฆะ ห้วงน้ำใหญ่ เพราะว่าขณะนั้นไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏเลย แล้วก็ติดตามไปตลอดในเรื่องชื่อนะคะ จนกว่าขณะไหนที่สติสัมปชัญญะเกิด เมื่อนั้นรู้ว่าทรงแสดงการฟังทั้งหมดเพื่อให้ถึงกาละที่สามารถจะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ และขณะนั้นเองค่ะ จึงมีธรรมะเป็นเกาะเป็นที่พึ่ง เพราะว่ามีลักษณะของสภาพธรรมะให้รู้ให้เข้าใจถูกต้องว่าแม้แต่คำที่กล่าวว่าธรรมะก็มีลักษณะจริงๆ แต่ละลักษณะเมื่อสติสัมปชัญญะระลึกได้ ก็เป็นการศึกษาเพื่อที่จะเข้าใจธรรมะนะคะ ไม่ใช่ศึกษาอย่างที่เราเคยศึกษาทางโลก เพราะฉะนั้นทางโลกจะศึกษาแบบหนึ่ง และก็ทางธรรมะก็จะเป็นการเพื่อละความไม่รู้